ข่อยมันบ่ได้เอาว่าซ้ำ แต่ว่าไข่ซ้ำข่อยเต็มเบิดน่ะ มันตอด นี่บวม มีแต่มันตอด นี่ไล่มา หัวนี่นะ หม่อง
หม่องไฮ่ หม่อง
ไฮ่เอาบนทาง
ในคอแล้วก็ในมือในแขนในขาพี่น้อง ในส้นน่องมันตอดเนาะ คือว่าเขาว่าตอดส้นน่องมันสิตอดหลาย
อย่างนั้นก็รู้สึกเซาอยู่แล้วพี่น้อง เจ็บ แต่ว่ามันไข้มันบวมเนาะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกีบ้านนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิไปเอาผึ้งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาลุกแต่เช้าแต่เช้าเนาะ เฮาสิไปเอาผึ้งอยู่ป่านะพี่น้องเนาะ ไปกับอ้าวสองคนเนาะ สิให้อ้าวเป็นมือกล้องเนาะพี่น้องเนาะ เวลาบ่าวกีเอาอิหยังก็ได้เนาะ สิให้เพิ่นแหละเป็นมือกล้องให้เนาะ เพิ่นก็สิขึ้นนำกันแหละ ขึ้นไปเอาเนาะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนถือกล้องให้นะพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง ก่อนสิเข้ามารับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้องเนาะ หนึ่งผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่เนาะ ไปพี่น้อง กำลังย่างไปเนาะ ยามเช้า บรรยากาศงามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ มันอยากสิลมๆ นี่จักหน่อย ไคดอกยามเช้านี่ โอ้ ยัง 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 ฮังมันใหญ่อยู่นะพี่น้อง ฮังมันเริ่มเลย ว้าว เดี๋ยวให้อ้าวเป็นมือกล้องให้เนาะ ฮังมันใหญ่เลย เป็นจั่งใด ใหญ่บ่ฮัง สมควร
ใหญ่แล้ว หัวหน้ามันคือแบบ
เฮ้ย ใช้ตัวนี้อันนั้นแหละ นี่ดังชื่อนี้ด้วย กวดใส่
เนาะ เอาแต่ใบไม้นี่นะ
เออ ใบไม้นี่แหละ คนกลุ่มเนี่ยเขาขึ้นอยู่เลย เดี๋ยวเอา เพิ่นกำลังดังไฟนะพี่น้อง เพราะว่าฮังมันก็อยู่เทิงเนาะ มันซื่อบ่ได้บ่
เออ
เห็นบ่ มันลุกไปแล้ว โอ้ น้ำก็ใหญ่เติบแล้ว
อีหยัง
เด้ มันก็ควันแฮง ปัญหาคือไฟนี่แหละ ไฟมันบ่ควันขึ้นนี่จ้ะ เอาไม้เป็นได้มาปกใส่ อ๋อ เอาใส่ เอาใส่ โอ้
โอ้ ลม
เอาโพดใส่โพดเป็น เออ ขึ้นแล้วบัดนี้ ขึ้นเลย ขึ้นเลยล่ะ ขึ้นเลย โอ้ มันควันขึ้นแล้วนะพี่น้อง อ๋อ เอาใส่ เอาใส่ เออ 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 มันควันขึ้น ใส่หนาๆ โลดเด้อ
ใส่หนาๆ ไป
เด้ มันขึ้นแล้วบัดนี้ ขึ้นแล้วบัดนี้ ใส่เลย เอามีดได้มา มีด เออ
หอดอยู่บ่
เดี๋ยวมันบ่ควันมา
เดี๋ยวมันไปนะ
ไปแล้วบ่
มันไป
ขึ้นละ ขึ้น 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 เออ ควันไฟพี่น้อง ขึ้นบ่ฮอดลมเป่า โอ้ ตาย พุ้นนะ ลมเป่า มันได้สิขึ้นฮอด
หากันเอง
เออ เอาใส่ โพะ โพะใส่ ปีนมองมันทันละหาวนะใส่ ເອົາບຸນ ຊິຍຸໄປໜ້າເບິ່ງ. ຮະ? ຕົ້ນໄຜ່ຍຸໄປໜ້າ.
ຍຸໄປທາງໃດ?
ຍຸໄປໜ້າຈັກໜ່ອຍ. ພໍ ພໍ ຕີນ ປົກ ປົກເບື້ອງມັນລຸກຄ່ະ. ເອີ.
ໄຟມັນຂຶ້ນບໍ່?
ໄຟຂຶ້ນບໍ່ຮອດນະ. ຈະໄປມອດໄຟວະ.
ມອດໄຟເອົາໂລດເລີຍເນາະ.
ມັນຄວັນມາຈັ່ງຊີ້ ມັນຈະເອົາຜົນເນາະ. ກຳລັງຊິເອົາ ນີ້ເທື່ອ. ເຫັນບໍ່?
ເຫັນ ເຫັນ.
ປາດລົງແລ້ວນະ ຮັງເນາະ.
ເອີ
ຮັງມັນໃຫຍ່ຢູ່.
ປາດລົງ ລົງກໍປາດລົງເນາະ. ເອີ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້. ຂ້ອຍມັນບໍ່ໄດ້ອອກວ່າຊາມ ເຈົ້າຍັງໄຂ່ຊາມ ຂ້ອຍເຕັມເບິດນະ ມັນຕອດ. ໂອ້ຍ ຂຶ້ນ ໂອ້ ຂຶ້ນພູບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້. ໂອ້ ເຈັບແຮງອີ່ຫຼີ ເຕັມເບິດນະ ໜ້າບວມເບິດເລີຍເດ້ ເຫັນບໍ່?
ຖອດເອົານີ້ຕິລະ.
ນີ້ບວມ ມີແຕ່ມັນຕອດ ນີ້ໄລ່ມາ.
ໂອ້ ນີ້ມັນເນາະ.
โอ้ย หน้าบวมเลยพี่น้อง โอ้ย เจ็บแฮงขนาด
ลายโพด มันถืกลายโพด
เออ มันถืกลายแม่นะ ในมือนี่ก็ถืก
ไฟมันบ่ขึ้น แค่นั้นเลยเนาะ โอ้ย นอนนี่ แล้วก็สี่ตัวนี้หั่น เออ ในข้างนี่ยังกันถอดออกแน่
โอ้ ในข้างนี่ก็มีนะพี่น้อง โอ้ย จะสั่นเนาะ
ไป
คันไฟขึ้นนะเนาะ มันก็บ่เป็นหยังเนาะ มันล่ม โอ้ย มือใหม่นะพี่น้อง เอาเพิ่ง เฮาก็ได้สองสามฮังเองเนาะ นำ โอ้ ไข่ มันเริ่มไข่เลยเด้นะพี่น้อง
น้ำบ่ได้พอดีเลย
โอ้ น้ำจะได้ถิ่มเลย ปาดแต่ฮังติ ปาดฮังอ้าลงเลย
มือก็โอ้ย มือนำ
มันตอดสน ตอดอันนั้น อันนี้ก่อน
ฮะ ตอดขา
ตอดอันนี้ แค่มันเข้าว่าเขาตอดนี่ โอ้ ใครแล้วมันบ่ตอดนี่ มันตอดนี่ ก็ยังว่าเขามันยุ่มใส่เบิ้นหั่งอยู่ได้ มันตอดนี่ ใครแล้วมันบ่ลัดทางลงนะพี่น้อง
โอ้ ก็ถืกตีน
โอ้ เออ ถืกตีนนี่ตอดมันหั่งอยู่ได้ เผิ้งตัวนี้มันหาย
ไก่ที่สองแดง
โอ้ โอ้ เริ่มไข่เลยพี่น้อง หน้าเฮา โอ้ สิได้ขึ้นภูนำบ่าวเพชร โอ้ย หน้าไข่แห้งเลย โอ้ย โอ้ย เจ็บอีหลีพี่น้อง หัวมันก็ตอดเด้อ โอ้ย นะพี่น้อง โอ้ย หมวกเฮาถิ่มเลย เฮาเจ็บเฮา นะ โอ้ย เจ็บอีหลี มือนี่ก็ตอดนะ ส่วนหัวนี่ ในหัวนี่ก็ตอดนี่ โอ้ ในขานี่อีก ในขานี่ จกออกก่อน อ๋อ โอ้ย โอ้ย เจ็บแฮงเลย โอ้ มาแต่ล่าศึกกับเผิ้ง
ตาอ่อน หน้าบวมตาบวมมาเลย นี่แหละเขาเป็นน้ำผึ้งของแท้ก่อน ผึ้งของแท้ ถ้าบ่แม่นผึ้งมันบ่เป็นจังซี่บ่
โอ้ย เดี๋ยวเฮาสิเมือก่อนพี่น้องเมือเทือนเนาะถ้าว่าอาการมันเป็นจังไดเนาะนี่ก็เริ่มไข้มาแล้วพี่น้อง เอาเนาะเดี๋ยวมันไข้ ฮอดมันคือว่า ตอนมันไข้เมื่อเรือนเฮาก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาสิไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวนี้เฮาเจ็บเนาะ โอ้ยตอดหัวเฮาก็ตอดจนมันโปะ บ้าก็ คันสิปาก็ปาบ่ได้พี่น้องน้ำมือมันตอดเฮาก็ต้องปาดหังมันลงอยู่แหละ โอ้ย คันควันไฟขึ้นคักๆโอ้บ่เป็นหยัง โอ้หน้าไข่บวมไปเลย โอ้ย อย่าคันมือใหม่เนาะพี่น้องคันว่าไผบ่หันบ่อิหยังบ่เคยเอาสุเป้าเด้อโอ้ยบ่กี้นี่ บ่ยอมพี่น้องมาหนาเอาอีก <laughs> โอ้ยมันเจ็บเนาะเจ็บหัวนี่เจ็บหัวเจ็บตาเจ็บเบิดต้นเบิดโตมันตอดเนาะโอ้ตอดหลายอีหลี
เจ้าแพ้บ่จ้า
ฮะ
เจ้าแพ้บ่จ้า
มันเริ่มไข้เนาะ เออ
ก็ยังจะแพ้
แพ้แล้ว
จะเจ็บ ก่อยพ่อจะมึน
โอ้ตอดเฮาตีนนะเฮ้ย
ๆเจ้าบ่ตี
มันตอดคนเลยคนเลยถิ่มเลย
โอ้ยผู้ชนนะ
นี่แหละพี่น้องเฮาได้เนาะ มาเพื่อนเลยโอ้เจ็บแห้งขนาด หัวอิหยังมันตอดเจ็บมันชนน่องผมมันตอด
หั่งไหนล่ะ
หั่งหัวนี่นะมอง
มองให้มอง
ให้เอาบุญทาง
ให้
บุญทาง
เสียไว้สนุกก่อนพี่น้อง
ทางอีกอันนะ
เอาฮะเอาถ้วยนั่งถ้วย มากินกับพุ่นนี่
มันสิบูดสิเน่า
อย่าถือโทรศัพท์คุณนักหมดจ้ะ
ถือข่อยเป็นคนถือ ข่อยเป็นคนถ่าย
นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เอามาหัวเทือนเฮาก็ กินข้าวกินน้ำเลยเนาะเดี๋ยวนี้อาการเฮาพี่น้องหลังจากมันตอดเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้อง หน้าตาเนาะ ตาเบื้องหนึ่งก็มึนบ่อยากค่อยขึ้นบ่ได้พี่น้อง เนาะ มึนบ่ค่อยขึ้นมันตีบลงตีบลงอาการหนักอยู่ ตอดในคอแล้วก็ในมือในแขนในขาพี่น้องในส่วนน่องมันตอดเนาะคือว่าเขาบอกว่าตอดส่วนน่องมันสิตอดหลายเนาะ เฮาก็มา มื่นเบื้องนี้เกือบมื่นบ่ได้เลย อาการพี่น้อง อย่าผู้ใดมือใหม่เนาะพี่น้องอย่าไปหาทำเด้อพี่น้องเนาะ บ่าวกี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้อาการเนาะ มันก็ สินอนพักก่อนพี่น้อง เนาะ อ๋อมึนตา สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องไผเข้ามาเบิ่งแล้ว บ่าวเห็นคลิปบ่าวกี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามเนาะ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แหน่พี่น้องเนาะแชร์กันออกไปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสำหรับผู้ที่มือใหม่นะบ่เคยรู้เคยเห็นวิธีเอานะพี่น้องเนาะ ถ้าอย่าไปเฮ็ดไปลองเด้อ คือบ่าวกีพี่น้องอย่าไปหาทำเนาะ มือใหม่เนาะ อ๋อ บ่าวกีก็ผิดพลาดไปพี่น้องเนาะ อ๋อ ผิดพลาดมันเกิดได้ทุกเมื่อเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวกีขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงนะพี่น้องเนาะ นี่ตอนเที่ยง อาการเฮาก็หนักเติบอยู่เด้พี่น้อง โอ้ มืนตาเบื้องนี้จนมืนบ่ได้เลยพี่น้องเนาะ โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกเซาอยู่แล้วพี่น้อง เจ็บแต่ว่ามันไข้มันบวมเนาะ โอ้ อาการเฮา